หนูนะหนูหนูเต้นดีใช่ใช่หนู
บู้เหรอ จริงหรือเปล่าว่าทุกครั้งที่ไปไปเที่ยวเนี่ยขึ้นโต๊ะตลอด
บาร์เป็น ใช่ใช่เป็นโรคจิตป้าพี่ห้ามหนูนะหนูเตี้ยไง
มีมีมีท่าพิเศษไหม
I want your body.
เออ
อะไร
โอ้โห
นะเด่นปะทีเนี้ย
เออบู้
อ๋อ
เออ
ชอบ
บูชอบบูชอบบิ๊กบาร์ก็เต้นขำๆของหนูไป
บู้ไปเจอที่ไหน เออ
เออ
จู่ๆก็มืดก็คือเมา
เออ
เออ
พรุ่งนี้เช้ามาก็มีเบอร์ศูนย์สองแปดขึ้นต้นด้วยแปดหนึ่งนะ
เออ
เออ
โทรมาหาหนู
เออ
ตื่นหรือยังมึงอ่ะมึงมึงคือใครเออตื่นยังมึงอ่ะเกือบกลับบ้านไม่ได้นะมึงเออแค่นี้นะทุกวัน
เออ เออ
เออ
ทุกวันสี่เดือนกี้พี่
เข้าใจแต่รู้เบอร์กัน
อ๋อ
หนูให้เขาตอนไหนก็ไม่รู้
แล้วไม่เขียนชื่อไว้
ไม่ได้เขียนก็ให้แค่
ให้แต่เบอร์
คิดแต่เบอร์คิดแต่
เบอร์ไปใช่
เออ
เบอร์
ใช่ก็คุยกันไปสี่เดือน
โอ้โห
เพราะว่าสี่เดือนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาโทรมาหาดูเลยว่าเฮ้ยตุ๊กกี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเสม็ดด้วยเราจะหายไปเจ็ดวัน
มันหายอะไรไปบางอย่าง
โอ้
ใช่พี่มันมีความรักในโทรศัพท์เจ็ดโมงเช้าหกโมงเย็นแล้วก็ตีสามพี่
คุยตอนไหน เอ้ยทำไมคุยตีสามอ่ะ
ก็รับเหมือนผู้ชายใช่ไหม
โอ้ย
นอนให้ตายก็ลุกหรือเปล่า เออมันก็ต้องมีฟูบ้าง
ใจใช่ไหม
ใช่อะเออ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 
ใจฟูเอ อเจ็ดวันนี้มันไม่โทรหา
เจ็ดวัน
โอ้
หนูก็เลยแต่ถ้าจะไม่ถามเขาตอนนี้มันต้องคาใจจะก็เลยถามว่าเออบู้เราถามเลยเนี่ยทำไมนายโทรหาเราทุกวันเลยอะนายคิดกับอะไรกับเราหรือเปล่า
อืม เออ
เออ
บอกเราได้นะเราเป็นเพื่อนก็ได้นะเรามีแฟนนะแฟนเราอยู่ที่พัทยาเหนือก็เลยหนูก็เลยรู้ในใจเลยว่าเออเป็นเพื่อนกันเนี่ย
ก็เลยเป็นเพื่อนกัน
เออ
เอางี้ด้วยกันวัดใจแล้วกันนะเจ็ดวันเนี้ยใครโทรหาใครก่อนคนนั้นจีบ แล้วหนูก็เลยถามเขาได้ไงว่านายมีแฟนอยู่แล้วทำไมนะอ๋อห่างกันสองเดือนแล้วเพราะว่าฝรั่งไม่รู้จักคำว่างอน
เออ เออเออ อ๋อแฟนเขาเป็นฝรั่ง
แฟนเป็นฝรั่งกำลังแบบ
จริงเหรอกิ๊กฝรั่งไม่มีคำว่างอนเหรอ
ไม่ได้มีผัวฝรั่ง
อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้าทำไมแล้วทำไมมาถามฉันเนี่ยฉันงง
ไม่ เหลือ เหลือ
ทำไมทำไม
อันนี้ อันนี้ อันนี้
เรื่องมันหรือไม่
ไม่หนูหนูชอบคำว่าไม่ได้มีฝรั่ง พี่รู้ไหมว่าหนูวางสายไปเนี่ยหนูก็นั่งนับเลย
วันที่
นับนิ้วแล้ว
อืม
หนูก็เลยโทรไปมันพี่ตืดยังไม่ทันในไรเลยแต่มันก็รอหนู
อ๋อ
ตืดสิ่งแรกที่มันรับ <laughs> มันหัวเราะ
เอ้าทำไมอ่ะ
มึงรู้ไหมวันนี้วันที่หก ก็คือมันที่มันมัน หนูก็เลยงงว่าเฮ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะบูมึงนับวันยังไงวะ คือหนูวางสายโอเคแล้วปากปุ๊บหนึ่งนึกออกปะคะ
เออ
นับหนึ่งเลยเหรอ ยังไม่ผ่านเลย